สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนั้นมีความภูมิใจในการนำเสนอมากนะครับเพราะว่าผมได้มาลองโช๊ครุ่นใหม่นะครับของทาง OHLINS ฮะก็เป็นโช๊ครถยนต์นะครับเมืองไทยเราเนี่ยมักจะแบบสนใจโช๊ค OHLINS กับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย OHLINS มีชื่อเสียงในการทำโช๊คอัพนะครับทั้งรถ 2 ล้อ รถ 4 ล้อนะครับหรือว่ารถประเภทอื่นๆอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าโช๊คตัวนี้มีชื่อว่า OHLINS Adventure ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Adventure ฉะนั้นหมายความว่าเน้นกลุ่มที่ต้องการสมรรถนะในการใช้ตัวรถไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือว่าทาง dirt ก็ตาม เป็นโช้คที่ครอบคลุมเน้นความสมบุกสมบันในการใช้งาน แม้ว่าจะเป็นทางเรียบก็สามารถใช้งานแบบสมบุกสมบันได้ เช่นคนที่ต้องการขับรถที่ใช้ performance หนักๆโช้คตัวนี้ตอบโจทย์รวมไปถึงกลุ่มที่เน้นสไตล์ Adventure แบบไปลุยในสไตล์ Off-road อันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกัน โดยรายละเอียดโช๊คอัพตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ข้อมูลกันในวันนี้ครับ รูปแบบในการใช้งานตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือออกแบบพัฒนามาให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งทางเรียบทางฝุ่นเลย คือ Adventure อย่างที่ผมบอกไป ทาง OHLINS นั้นได้ทำเพื่อสำหรับรถยนต์กระบะ รถยนต์ PPV ตอนนี้เลยที่ทำขายแล้วนะครับมีจำหน่ายตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็คือ Toyota Hilux Revo และ Toyota Fortuner แล้วก็ล่าสุดมีการปล่อยเวอร์ชั่นของ Ford Ranger นะครับแล้วก็ Ford Everest ด้วยนะครับโดยในกลุ่มของ Ford Ranger และ Ford Everest เนี่ย อันนี้ติดตั้งได้ในรถโมเดลที่เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นั่นแหละ ตัว Minor Change อ่ะ ตอนนี้นะครับ ตัวโช๊คอัพ OHLINS Adventure ได้เริ่มวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็รถโมเดลแรกที่เขาทำตลาดติดตั้งใน Toyota Hilux Revo นะครับ แล้วก็ Toyota Fortuner และล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยก็คือ Ford Ranger คนที่ใช้ Ford Ranger อยู่ คนที่ใช้ Ford Everest อยู่ ตอนนี้มีแล้ว จุดเด่นของ OHLINS Adventure นะครับก็คือสามารถปรับตั้งระดับนะครับปรับตั้งค่าได้ทั้งหมด 3 ค่าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Preload Compression นะครับแล้วก็ Rebound ด้วย คือ Preload เนี่ยเช่น ถ้าคุณไม่ต้องการให้รถมันสูงจนเกินไปนะครับหรือว่าต่ำจนเกินไป ต้องการความเหมาะสมในการใช้งานอย่างไร คุณสามารถปรับตั้งค่าได้ แต่ถ้าหากปรับแข็งไปอ่อนไปอย่างไรเนี่ยนะครับก็ไปชดเชยในส่วนที่เป็นค่า Compression ได้อีก ค่า Preload เนี่ยมันจะปรับในส่วนของโช๊คอัพคู่หน้าเท่านั้น ถ้าติดตั้งใน Toyota Hilux Revo จะมีความสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 1 นิ้วบวกลบ ใน Ranger เองก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นในกลุ่ม PPV อย่าง Toyota Fortuner นะครับแล้วก็ Ford Everest เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็น standard จากโรงงาน เพราะว่าทาง OHLINS มองว่าการที่เขาให้เป็น standard จากโรงงานเนี่ยในเรื่องของความสูงเนี่ยนะครับเขามองว่ากลุ่ม PPV เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการให้ตัวรถมันโย่งสักทีเดียวนะครับอาจจะต้องการในเรื่องของทรงที่มันยังสวยอยู่นะครับแล้วก็การใช้งานการขับขี่ทั่วไปเนี่ยใกล้เคียงกับความสูงของตัวรถเดิม ในส่วนของรถกระบะพอใส่ไปแล้วนะครับมันบวกขึ้นประมาณ 1 นิ้วเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงของโช๊คเนี่ยมันมีความยาวมากกว่าในกลุ่มที่เป็น PPV
อันดับแรกเลยคือเราต้องการโช้คที่มีสมรรถนะให้กับลูกค้านะครับทั้ง Pick Up แล้วก็ตัว PPV เองก็ตามเนี่ยเราต้องการโช้คที่มี performance มากขึ้น handling ดีขึ้น สมรรถนะดีขึ้นทุกอย่าง แล้วคือโดยสีของบริษัทเราก็คือเป็นสีเหลืองหรือทองนะครับ เราก็เลยจะดีไซน์โช้คคอนเซ็ปต์ประมาณแบบนี้ ก็คือจะมีตัวถังกระบอก sub tank ที่เป็นสีทอง สปริงสีเหลือง แล้วก็ในทุกๆรุ่น หรือในทุกๆโมเดลทั้ง Pick Up แล้วก็ตัว PPV เองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นโทนสีหรือดีไซน์ในคอนเซปต์เดียวกันครับสำหรับที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ตัวให้เห็น คือโช้คหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Pick Up แล้วก็ตัว PPV เองก็ตามเนี่ยลักษณะจะใกล้เคียงกันทั้งหมด ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้มีสาย hose มีกระบอก sub tank แยกแบบนี้นะครับมี ตัวปรับ preload ทางด้านหน้าได้ เพื่อปรับสูงต่ำของช่วงล่างด้านหน้าได้นะครับ มีตัวปรับ compression คือหรือการปรับค่าความหนืดของในช่วงการยุบ การปรับค่า rebound หรือการปรับค่าความหนืดในช่วงการยืดตัวของตัวโช้คนะครับ ตัว mounting หรือตัวเบ้าบนหรือหูโช้คล่างเนี่ยเราจะใช้เป็น ลูกปืน ball joint ทั้งหมดเพื่อลด ภาระหรือลดความฝืดในการเคลื่อนที่ของช่วงล่างนะครับ ส่วนถัดมา 2 ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของโช้คหลัง สำหรับรถกระบะเราจะใช้ โช้คหลังที่เป็นแบบ piggyback ก็คือเป็นแบบที่มี sub tank ติดคู่กับตัวกระบอกโช้คนะครับ ลักษณะฟังก์ชันการทำงานก็เช่นเดียวกัน ก็คือจะมีตรงตัวปรับตัว compression แล้วก็ปรับ rebound ทางด้านล่างเช่นเดียวกัน ส่วนซ้ายมือจะเป็นลักษณะของโช้ค PPV ก็คือ ณตอนนี้ก็จะเป็น Fortuner หรือ Ford Everest นะครับ จะเป็นลักษณะของสาย hose แยกออกมา ตัวกระบอกเป็นอลูมิเนียม แล้วก็จะมีทางด้านเบ้าบนด้วย คือเบ้าโช้คด้านบนหรือ mounting ด้านบนเนี่ยสำหรับ Everest เนี่ยเราจะเป็นอลูมิเนียมใหม่ทั้งชิ้นเลย เพื่อความแข็งแรงทนทานแล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้า แต่ส่วนสำหรับตัว Fortuner เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเป็น pin เป็นแท่งนะครับ แทนที่จะเป็นตัว top mount แบบนี้ครับผม
OHLINS Adventure นะครับมี sub tank ให้นะครับทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังก็จะทำให้อุณหภูมิภายในของกระบอกโช้คนั้นสมดุลนะครับไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็มีการทดสอบมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืดโช้คนะครับหรือว่าในส่วนของการบีบอัดโช้คนะครับอันนี้ก็คือทนแรงตึงนะครับด้วยน้ำหนักกดที่แบบหลายตันมากนะครับถ้าเป็นน้ำหนักที่เป็นแรงกดเนี่ยนะครับกว่าจะบีบอัดลงมาได้เนี่ยจะต้องใช้แรงกดมากถึง 9.5 ตันนะครับเพื่อที่จะกดให้โช้คนั้นพังลงมาแล้วก็ยุบลงนะครับนี่คือความแข็งแรงที่เขากำลังจะบอกว่ามันแข็งแรงเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วอย่างรถกระบะหรือ PPV เนี่ยมันประมาณ 2 ตัน ให้รถวิ่งมาบั๊มกระแทกอย่างไรก็ตามครับมันไม่มีน้ำหนักกดแรงมากขนาดที่จะทำให้โช้คนั้นพังได้ ในส่วนของการทนแรงตึงแรงยืดจะต้องใช้น้ำหนักในการยืดอัตราส่วนคิดออกมาแล้วเนี่ยใช้กำลังมากถึง 6.5 ตันในการที่จะดึงโช้คจนขาด เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางนะครับที่แบบเมื่อรถนะครับยุบตัวกดลงมาแล้วยืดเต็มที่แล้วจะมีแรงกดมากมหาศาลขนาดนั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการ test ในเรื่องของการใช้งานนะครับ คือ test การขยับตัวนะครับของตัวโช้คสปริงต่างๆ ต่อเนื่อง อันนี้เขาบอกว่า test เหมือนกับการใช้งานจริงโดยใช้เครื่องกระแทกตัวโช้คตลอดระยะเวลามากถึงประมาณสัก 500,000 รอบนะครับ คิดเป็นระยะทางในการถ้าเราจะใช้รถคันหนึ่งในการวิ่งเนี่ยก็ประมาณ 400,000 กิโลเมตรได้นะครับและถามว่าโช้ค OHLINS Adventure นั้นแข็งแรงอย่างไรนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วัสดุที่ทำเลย มันจะเป็นอลูมิเนียมครับสำหรับในตัวของกระบอกอลูมิเนียมเนี่ยน้ำหนักเบา 2 ก็คือว่าแข็งแรงลดการสะสมของความร้อนด้านใน ก็จะทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลย นอกเหนือจากนั้นครับในเรื่องของของเหลวภายในนะครับ หรือแม้แต่ในเรื่องของการใช้ลูกสูบภายในนะครับ ก็จะต้องมีการทดสอบมาอย่างดีเลย ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับมันต้องพังแน่นอน มันจะพังเร็วก่อนวัยอันควร นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีการ test ในเรื่องของอุณหภูมิ ในพื้นที่เย็นจัด ในพื้นที่ร้อนจัด เพราะว่าตัวโช้คเนี่ยเขาต้องมั่นใจไม่ว่าภูมิประเทศไปเจออากาศแบบไหนเนี่ยนะครับอุณหภูมิภายนอกที่เกิดขึ้น ต้องไม่มีผลกระทบต่อการใช้งานสำหรับอุณหภูมิภายในของตัวโช้คอันนี้คือสิ่งสำคัญมาก อย่างไรก็ตามครับเวลาการทำงานอุณหภูมิภายในของตัวโช้คเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่สูงมากกว่าอุณหภูมิภายนอกอย่างแน่นอน เพราะมันมีทั้งการเสียดสีการบีบอัดต่างๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้อง test เลยก็คือ test ในเรื่องของการฝืด คือโช้คเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการลดการฝืดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และยังคงสภาพในการใช้งานที่ดีอยู่ เขามีการเอาไป test แช่น้ำในน้ำโคลนไปดึงยืดในน้ำโคลนนะครับเพื่อดูเรื่องของเศษฝุ่นต่างๆ ที่เข้าไปอุดในซอกในหลืบต่างๆของตัวโช้คว่าโช้คจะยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่หรือไม่ test เยอะมากครับเพราะว่า OHLINS ไม่ใช่แบรนด์ที่เพิ่งมาทำช่วงล่างทำมานานแล้วนะครับในเรื่องของสปริงโช๊คอัพต่างๆนะครับทั้งรถหลายประเภทเลย แต่แม้ว่าจะ test มาอย่างไรนะครับโช๊คอัพที่เน้นสมรรถนะแบบนี้ก็จะต้องการ service โดยจะมีรอบการ service นั้นประมาณ 60,000 กิโลเมตร แล้วแต่ครับว่าลูกค้านั้นใช้รถมากหรือใช้รถน้อยนะครับวิ่งสมบุกสมบันแค่ไหน แต่โดยประมาณการก็จะประมาณนั้น OHLINS Adventure นะครับทาง OHLINS นั้นรับประกันนานถึง 2 ปีนะครับแต่ก็ต้องมาเช็คระยะตามที่เขากำหนดด้วย แล้วโช้คอัพเนี่ยมันเป็นชนิดอะไร จริงๆ มันก็จะเป็น monotube แล้วก็แกนโช้คเนี่ยอยู่ที่ 18 มิลลิเมตรวาล์วเนี่ยอยู่ที่ 46 มิลลิเมตรไซส์ถ้าจะเทียบกับบางแบรนด์ดังๆเนี่ย OHLINS Adventure จะอยู่ตรงกลางประมาณ 2.25 ถ้าอย่างแบรนด์ดังๆเขาจะมี 2.0 โช้คอัพ 2.5 นะครับเจ้าตัวเนี้ย 2.25 อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณนั้นจะซื้อไปติดตั้งใน Toyota Hilux Revo นะครับหรือว่า Ford Ranger นะครับจริงๆ แล้วรูปทรงการดีไซน์เนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าบาง part มันใช้ร่วมกันได้ เพื่อให้มันนั้นจะต้องมีอะไหล่ในการที่จะซ่อมบำรุงให้กับลูกค้าอยู่เสมอ บางทีลูกค้าแบบอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุนะครับมีปัญหามาหรือว่าเสียหายเนี่ยนะครับตัวโช๊คอัพก็สามารถที่จะใช้อะไหล่ทดแทนกันได้ในบางส่วนเท่านั้นนะครับแล้วโช๊คอัพ OHLINS Adventure นะครับแตกต่างในแต่ละโมเดลอย่างไรทำไมจะต้องตรงรุ่นนะครับเพราะว่ารถยนต์แต่ละค่ายแต่ละโมเดลเนี่ยจุดยึดบางจุดไม่เหมือนกันนะครับน้ำหนักตัวรถไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีแนวทางในการออกแบบที่เหมือนกัน แต่ว่า ในเรื่องของการ set up ให้มันเหมาะสมกับรถยนต์แต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงต้องตรงรุ่น แต่ในส่วนของกระบะมีโช๊คอัพคู่หน้า มีโช๊คอัพคู่หลังนะครับแล้วก็มีสปริงให้สปริงเนี่ยแบ่งเป็น 3 เกรดก็คือ Standard Hard 1 แล้วก็มีแข็งสุด Hard 2 ไปเลย 3 รูปแบบด้วยกัน แล้วแต่คนชอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใน 3 รูปแบบของสปริงตัวนี้นะครับคุณยังสามารถเข้ามา adjust นะครับในส่วนของตัวโช๊คอัพได้อีก แต่ถามว่าสปริง 3 แบบนี้มีไว้เพื่ออะไร ถ้าคุณขับรถ standard จากโรงงานไม่ได้ไปแต่งรถอะไรมากมาย ไม่ได้ไปติด rack หรือว่าติดกันชนหน้าใหญ่ๆใช้เบอร์แรกก็พอแล้ว แต่ถ้าหากว่าเน้นบรรทุกขึ้นมาหน่อยนะครับ ต้องการให้มันอยู่ตัวมากขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ใช้เบอร์ medium ก็ได้กลางๆนะครับ แล้วถ้าหากว่ามีการแบบแต่งออฟโรดจัดเต็มนะครับ มีใส่กันชนหน้านะครับ ติดสปอตไลท์นะครับ ติดการ์ดนู่นนี่นั่น น้ำหนักด้านหน้าก็เยอะด้วยเนี่ยนะครับ สปริงทางด้านหน้าเนี่ยคุณก็ใช้แข็งสุดไปเลยก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำมาให้มันปรับเปลี่ยนได้หลากหลายมากขึ้น ส่วนที่ไม่มีเนี่ยครับก็คือในเรื่องของแหนบหลัง เพราะว่าเขาทำมาเนี่ยเพื่อที่จะรองรับการใช้งานที่ร่วมกับแหนบ standard ของตัวรถ แต่ถ้าเป็นในกลุ่ม PPV เนี่ยอันนี้ครบเซตเลย เพราะว่า PPV มันไม่มีแหนบ มันเป็น coil spring ด้านหลัง ก็คือจะมีสปริงทางด้านหลังด้วย แต่การปรับแต่งก็เช่นเดียวกัน คือด้านหลังปรับเปลี่ยนค่า rebound ได้ ส่วนด้านหน้าคุณอยากจะชดเชยให้ทรงตัวรถมันเสมอกับทางด้านหลังมากน้อยอย่างไรนะครับ ความนุ่มความแข็งแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าได้ โดยการปรับระดับค่า compression นะครับ จะปรับที่หัวกระบอกโช้คเสมอนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 24 ระดับด้วยกัน แต่อาจจะบวกลบในแต่ละสเปคนั้นอยู่ที่ประมาณสักบวกลบ 2 ระดับด้วยกัน แต่คุณไม่ต้องไปห่วงว่าการที่มันบวกลบแตกต่างกันในแต่ละโช้คเนี่ยนะครับ หรือว่าในแต่ละโมเดลเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการปรับไหม เพราะว่าสมมตินะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณปรับไว้ที่ 15 คลิก ใน 15 คลิกของอีกรุ่นหนึ่งที่มันอาจจะมีระยะในการปรับเนี่ยมากกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็น 25 26 คลิกอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณเลือก 15 คลิกเท่ากันนะครับ น้ำหนักที่ปรับตั้งค่ามามันจะถูกเซตไว้เท่ากัน เพียงแต่ว่าถามว่าทำไมระดับการปรับเนี่ยมันแตกต่างกันบ้างบวกลบประมาณ 2 คลิกเนี่ยเพราะว่าในการผลิตนะครับอาจจะมีกระบวนการที่มันมีความแปรผันได้ อีกส่วนหนึ่งที่สามารถปรับตั้งได้ก็คือค่า rebound ปรับที่หูโช้คล่างทางด้านหลังมีทั้งหมด 48 คลิกด้วยกัน แล้วก็บวกลบอีก 2 คลิกเหมือนกัน อีกส่วนสุดท้ายเลยนะครับที่หลายๆคนนั้นมักจะปรับกันเป็นอย่างแรกๆก็คือค่า preload นะครับแล้วถ้าหากว่า preload คุณโอเคและทรงรถคุณได้ แต่คุณยังรู้สึกว่ามันยังแข็งไปนุ่มไป ก็มาปรับที่ compression ต่อและนี่นะครับก็คือตัวโช๊คอัพทางด้านหลังในเรื่องของสีสันเนี่ยตามสไตล์ของ OHLINS อยู่แล้ว เห็นก็รู้ก็จะมียางหุ้มปิดตรงแกนโช้คอยู่แล้วเห็นไหม ใช้งานร่วมกับตัวตับแหนบเดิมบางคนถามอีกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดอันเนี้ยรถเนี่ยมันเป็นโมเดลเก่านี่ใช่ไหม Revo เนี่ยแต่ตอนนี้มันมีหน้าใหม่แล้วนี่ที่เป็นแหนบ3แผ่นอะทาง OHLINS บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ต่างกันสามารถติดตั้งด้วยกันได้นะครับแม้ว่าจะเป็นแหนบ3แผ่นที่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันนุ่มขึ้นหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกระยะในการใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเลยนะครับกับแหนบตัวเก่านะครับของรุ่นเก่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Revo โมเดลไหนเนี่ยสามารถติดตั้งได้ที่เหลือนะครับตอนนี้เนี่ยที่กำลังจะออกมานะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยก็คือในส่วนของ ตรงรุ่น D-Max ที่จะตามมาอีกนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมี MITSUBISHI Triton ตามเข้ามาอีก เนื่องจากตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับได้หลายระดับ ถ้า medium ที่ผมได้ลองเนี่ยอาการเนี่ย firm ขึ้นกว่าโช้คเดิมแน่นอน อาการโคลงตัวของตัวรถน้อยลง แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าตัวโช้คเนี่ยนะครับมันจะไปทำงานร่วมกับยาง all terrain แล้วก็เป็นยาง all terrain ที่ดอกค่อนข้างใหญ่เกือบจะเป็น mud terrain แล้ว แต่ยังสามารถใช้ความเร็วที่สูงได้ อะไรต่างๆที่ทำให้รถเสียอาการเนี่ยน้อยลงกว่าโช้คอัพ standard ที่ติดตั้งมาจากโรงงานของตัวรถ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกได้คือเมื่อวิ่งในเส้นทางที่เป็นออฟโรดรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยในเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยดีแน่นอน การให้ตัวค่อนข้างดี แต่เวลาที่ขับเจอการกระแทกแรงๆเนี่ยนะครับ medium เนี่ยสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ามีความกระด้างไปนิดนึง แต่ทาง OHLINS บอกว่าจริง ๆ แล้วนะคุณเบิร์ตนะ มันปรับ soft ได้อีก ผมเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าแหมถ้ามีโอกาสนะผมจะลอง soft ๆอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ และตอนนี้ก็คืออยากจะลองที่ติดตั้งอยู่ในโมเดลอื่น ๆ อีกนะครับ เมื่อไหร่ที่ D-Max ออกมานะครับหรือว่าเมื่อไหร่ที่ลองไปติดตั้งในกลุ่ม PPV นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า feeling ต่างๆ อาการตัวรถที่เจอนั้นเป็นอย่างไร แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือ firm ขึ้นแน่นอน แล้วก็ในทางออฟโรดเนี่ยนะครับในเส้นทางที่เป็นทรายตัวรถจะต้องมีการแถไถลเนี่ยนะครับเก็บอาการดีใช้งานในย่านความเร็วสูงได้นะครับลองขับแบบ cross country ดูแล้วนะครับถือว่ารถเก็บอาการค่อนข้างดีเลย อันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ว่ารถกระบะนะครับจะเป็นรถที่ท้ายมันเบา แต่การแก้อาการของพวงมาลัยเนี่ยยังทำได้ง่าย เพราะว่าตัวโช้คการซับแรงสะเทือนการยึดเกาะมันดีนั่นเอง OHLINS Adventure นะครับสามารถติดตั้งได้ในรถกระบะนะครับที่เป็นขับ 2 ยกสูงขึ้นไป เท่านั้นตอนนี้ยังไม่มีในรุ่นที่เป็นตัวเตี้ย แล้วก็การออกแบบที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นการดึงเอาจุดเด่นจากรถสนามแข่ง ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดนะครับแรลลี่หรือแม้แต่ทางเรียบก็ตาม เอาจุดเด่นของทั้ง 2 อย่างหาความสมดุลนะครับแล้วก็นำมาผลิตเป็น mass product ทำจำหน่ายให้กับลูกค้าในวันนี้นะครับโดยราคานะครับเอาคร่าวๆเพราะว่าราคานั้นแปรเปลี่ยนไปในการใส่รถยนต์แต่ละรุ่นเนื่องจากว่าจุดยึดต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการติดตั้งนะครับ set up แล้วก็จุดยึดต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกัน แต่ราคาอย่างเช่น Hilux Revo นะครับประมาณ 130,000 บาทโดยประมาณ อาจจะบวกลบได้นะครับอาจจะบวกลบได้ เช่นเดียวกันครับไปติดตั้งใน Ranger ก็จะอยู่ประมาณนี้ อนาคตที่ใกล้จะคลอดออกมาอีกตอนนี้ก็คือ Ford Ranger Raptor โมเดลเดิม แล้วก็ Ford Ranger โมเดลใหม่ Next Generation นะครับรวมไปถึง Ranger Raptor ตัวใหม่เนี่ยนะครับทาง OHLINS เนี่ยมีแผนที่จะพัฒนา Product เช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็รอครับสำหรับใครที่อยากได้ความแตกต่าง แล้วก็สมรรถนะตัวรถที่ดีขึ้นด้วยนะครับ วันนี้นี่คือสนุกมาก ๆ นะครับ ตอนที่ไปลองเจ้า OHLINS Adventure นะครับก็ใครสนใจนะครับก็ลองดูครับที่หน้าเว็บไซต์ของ OHLINS ประเทศไทยนะครับแล้วก็โช้คตัวนี้ผลิตที่เมืองไทยด้วย นะ ราคาขนาดนี้ผลิตที่เมืองไทยแสดงว่าต้องเต็มเพราะว่าถ้านำเข้าเนี่ยก็แพงกว่านี้เข้าไปอีกนะครับลองดูครับลองดูครับว่าถ้าใครสนใจนะครับมีตัวแทนจำหน่ายมี หน้าเว็บไซต์ไว้ให้คุณได้ศึกษาข้อมูลก่อนที่คุณจะตัดสินใจอยู่แล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากท่านกดติดตาม MassAutoCar เช่นเคยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ